หลังจากที่ผมปูพื้นระเบียงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาต่อด้วยการปิดนะครับ พื้นที่ด้านข้างตรงนี้เนาะจะเห็นว่ามันมีช่องอยู่นะครับ เนี่ยจะปิดโดยรอบทั้งหมดเลยเพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้ตัวสัตว์ ร้ายอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปด้านใต้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะปิดทั้งหมดเลยครับ ทุกด้านเลยนะ นี่ครับด้านนี้ด้วยนะ ทั้งหมดเลยนะครับ โดยวัสดุที่ผมจะใช้ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ ไม้ฝา หน้า 8 แบบนี้นะครับ แผ่นหนึ่งเนี่ยตก 80 บาทนะครับ แผ่นละ 80 บาท ยาวอยู่ 3 เมตร 4 เมตรก็มียาว 4 เมตรจะตกประมาณสัก 114 บาท โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ แล้วก็มีเหล็กด้วยนะ เหล็กผมใช้เหล็ก2x2 นะครับ 1 เส้น เส้นหนึ่งก็ประมาณ 600 นะ
โดยสิ่งที่ผมทำเป็นอันดับแรกนะครับก็คือหาตำแหน่งการวางเสาครับโดยตำแหน่งที่ผมจะวางเสาเนี่ยผมก็จะขุดหลุมนะครับลงไปลึกอยู่ประมาณสัก30เซนครับเพื่อที่จะเป็นตัวที่เอาไว้เทปูนครับแล้วก็ความห่างกันของเสาเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก1เมตรนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าผมแนะนำจริงๆนะใครมีเวลาหรือว่ามีกำลังเนี่ยให้เทเป็นคานไปเลยนะครับหรือว่าตัวเสาเองเนี่ยนะที่เราจะวางเนี่ยควรวางให้ห่างกันน้อยๆนะครับได้ยิ่งดี จากนั้นนะครับผมก็มาตัดตัวเหล็กนะครับที่จะใช้เป็นเสาครับ ทั้งหมดเลยนะครับที่จะใช้ไปวางเป็นเสาเพื่อที่จะยิงตัวไม้ฝานั่นเอง ก็มาตัดเหล็กทั้งหมดครับ โดยขนาดเหล็กที่ผมใช้เนี่ยคือหลักๆนะครับก็จะเป็นเหล็กขนาด 2x2 นิ้วนะครับหนาอยู่ 1.5 มิลครับแล้วก็ผสมกับเหล็กที่เหลืออยู่ด้วย จากนั้นเราก็เชื่อมเหล็กเข้าไปตามตำแหน่งที่เรา จะวางเสาเลยครับ ต้องให้ระดับของเสาเนี่ยได้ด้วยนะครับเราต้องใช้ระดับน้ำเนี่ยหาระดับเสาทั้ง2แนวครับ ก็จะเห็นว่าการทำงานของผมเนาะก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้แบบวางแผนแล้วทำทีเดียวจนจบดังนั้นเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ยากเนาะอย่างการเชื่อมอย่างเงี้ยเห็นไหมครับผมก็ต้อง ก้มเข้าไปเชื่อมด้านใต้อย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ยากลำบากอยู่พอสมควรดังนั้นถ้าใครจะทำเนี่ยก็ควรที่จะดูเป็นแนวทางแล้วก็วางแผนทำทีเดียวนะครับเชื่อมโครงเหล็กทีเดียวจนจบเลยนะครับมันก็จะสะดวกกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับ ต่อมาเมื่อผมเชื่อมเสาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ ผสมปูนคอนกรีตครับอัตราส่วนอยู่ที่1:2:4 เหมือนเดิม แล้วก็จะใช้ปูนคอนกรีตตัวนี้นะครับ ไปเทตามบริเวณหลุมที่เราได้ขุดไว้ ก็นี้เป็นวิธีการที่ผมต้องบอกว่าผมใช้วิธีการที่ง่ายแล้วก็สะดวกกับผมนะครับแต่ถ้าจะทำจริงๆอย่างที่ผมบอกนะครับควรที่จะเทเป็นคานยาวไปเลยนะครับมันจะเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ การใช้งานที่ ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับแต่นี้ก็ดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับเผื่อใคร จะไปทำจริงๆเนี่ยก็ลองเอาไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เมื่อวันถัดมานะครับ วันถัดมาเนี่ยผมก็เริ่มมาตัดตัวแผ่นไม้ฝานะครับ ซึ่งแผ่นไม้ฝาเนี่ยต้องบอกว่าตัดง่ายกว่าแผ่นไม้พื้นมากๆนะ มีความหนาอยู่ประมาณแค่1เซนเองนะครับ จากนั้นเราก็เอาไม้ฝาเนี่ยมาเริ่มวางตามตำแหน่งครับ มันก็อาจจะมีบางตำแหน่งที่เราต้องสกัดพื้นด้วยเพื่อให้ไม้ฝาเนี่ยวางได้ตำแหน่งที่ตรงนะครับ แล้วเราก็ยิงด้วยสกรูยึดกับตัว เสาเหล็กของเรา ไล่วางแบบนี้ไปเลยครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าตัวลายของไม้ฝาเนี่ยจะไม่ใช่เป็นลายเดียวกับตัวไม้พื้นนะครับ อย่างไม้พื้นของผมเนี่ยจะเป็นลายเสี้ยนนะ เป็นลายเสี้ยนเนาะ แต่ตัวไม้ฝาเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นลายที่มากกว่านะครับ เพราะว่าผมหาลายเสี้ยนของไม้ฝาเนี่ยไม่ได้นะครับ เขาบอกไม่มีนะครับ ผมก็เลยต้องจำเป็นต้องใช้ ลายไม้ฝาแบบนี้เลย แต่ก็ถือว่าเป็นลายที่สวยนะครับ ลายที่สวยอยู่ พอสมควรนะครับ พอที่จะยอมรับได้นะครับ แล้วทาสีไปแล้วเนี่ย เมื่อหลังจากทาสีลองดูนะครับ สีก็จะเข้ากัน อันนี้ก็จะเป็นสกรูที่ผมใช้ครับ จะเห็นว่าลักษณะของสกรูเนี่ยจะมีปีก ซึ่ง ลักษณะสกรูแบบนี้จะทำให้เรายิงไม้ฝาเนี่ยได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ ถ้าใครจะใช้ผมแนะนำให้เป็นแบบมีปีกนะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ยก็ควรจะยาวกว่า1เซน ที่ผมใช้ก็ประมาณ1นิ้วครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดี สิ่งที่ผมอยากแนะนำเพิ่มเติมสำหรับการยิงไม้ฝาเนี่ยนะครับ ผมยิงเพื่อปิด ไม้ฝา บริเวณด้านข้างเฉยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะไม่ได้มีการซ้อนทับแผ่นกัน แต่ถ้าเขาติดที่บริเวณบ้านจริงๆเนี่ยเขาจะต้องมีการซ้อนทับแผ่นเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันเข้าไปนะครับ แต่ของผมเนี่ย ปิดเพื่อที่จะป้องกันพวกไม่ให้สัตว์ร้ายอะไรเนี่ยเข้าไปด้านใต้นะครับ ผมก็เลยจะปิดแบบชนแผ่นกันแบบนี้ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครจะไปทำ ติดบ้านอะไรเงี้ยต้องดูลักษณะการติดอีกทีนึงนะครับ ลองไปดูแนวทางการติด ที่จะป้องกันน้ำป้องกัน ฝนต่างๆ เวลาตกได้นะครับ นี่นะครับหลังจากติดฝั่งนี้เสร็จแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ ถัดมาครับอีกฝั่งเนี่ยต้องบอกว่ามีความยากลำบากอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่า พื้นที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เป็นแบบแนวเอียงเป็น slope ลงมา ดังนั้นเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นที่เราต้องตัดแผ่นเนี่ยแบบเอียงๆนะครับ ซึ่งมันต้องบอกว่ายากอยู่พอสมควรนะครับ ดังนั้นเราต้องวัดระยะแล้วก็ตัดดีๆนะครับ เพื่อที่จะให้ แผ่นไม้ฝาของเราเนี่ยครับป้องกันนะครับ ส่วนช่องรูอะไรต่างๆนะครับ ไม่ให้ มีช่องเพื่อให้สัตว์หรือว่า สัตว์ร้ายงู เงี้ยวเขี้ยวขอนเนี่ยเข้าไปได้นะครับ
นี่นะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทาสีครับ ก็โดยจะใช้สีเดียวกับ ที่ทาพื้นกับบันไดเลยนะครับ นี่ครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะปิดแล้วนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ปิดแล้ว ปิดแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทาสีนะครับ โดยใช้ตัวเดิมเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ทาพื้นที่ผมใช้ทาพื้นไปเนาะ ก็สามารถใช้ทาได้ เพราะว่าไม่อยากซื้อใหม่นะครับ เพราะว่ามันเดี๋ยว เราใช้ไม่เยอะนะ เราก็เลยใช้ตัวนี้แหละครับ ใช้ได้ เราเป็นสีโทนเดียวกันด้วยนะครับ FD 504 เป็นสีทาทับหน้านะครับ สีจริงที่เราจะทา ตัวนี้จะเป็นสีรองพื้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้ผิวเรียบแล้วก็ให้สีที่ทาติดเนี่ย สีจริงที่เราทาตัวนี้เนี่ยนะครับ ติดทนนานครับ เดี๋ยวเราทาตัวนี้รอบนึงก่อนนะครับ ตัวสีรองพื้นนะครับ
ในเรื่องของการทำสีเนี่ยก็ตามวิธีการเดิมที่ผมเคยแนะนำไปครับ ก็ให้ทาสีรองพื้นไปก่อน1รอบ แล้วก็ทิ้งไว้เลยครับ1ชั่วโมง จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะทาสี จริงเนี่ยทับไปเลยนะครับ2รอบหรือว่า3รอบก็ได้ถ้าเกิดเราต้องการความเข้มที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็วิธีการตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เนี่ยก็มีวิธีการคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียสำหรับใครที่ต้องการปิดช่องใต้ระเบียงนะครับ บ้านของเราเนี่ยแบบนี้เนี่ยสามารถเอาไปเป็นแนวทางในการทำได้ ส่วนไหนไม่ดีเนี่ยต้องเอาไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนไหนที่สามารถนำไปใช้ได้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ ในส่วนของงบประมาณที่ผมจ่ายไปนะครับสำหรับการปิด พื้นที่ใต้ระเบียงตรงนี้เนี่ยก็อยู่ประมาณ 2,200 บาท สำหรับค่าวัสดุทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าเหล็กค่าแผ่นไม้ฝาแผ่นเรื่องของสีต่างๆที่ใช้ทำเนี่ยก็ตกคร่าวๆแล้ว2,200 บาทนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่อาจจะมีงานหรือว่ากำลังต่อเติมบ้านนะครับ ปิดพื้นที่ใต้บ้านหรือพื้นที่ใต้ระเบียงก็ลองดูเป็นแนวทางได้นะครับผม แล้วก็ยังไงช่วยติดตามด้วยนะครับ ว่าต่อไปเนี่ยผมจะทำอะไรต่อนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ